เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลทับผึ้ง อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย นายสนองอินทิม นายกอบต.ทับผึ้ง เป็นประธานมอบประกาศนียบัตรให้แก่นักเรียนผู้สูงอายุที่สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรของโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลทับผึ้งรุ่นที่หนึ่ง โดยมีคณะผู้บริหารและบุตรหลานของผู้สูงอายุร่วมในพิธีดังกล่าว ซึ่งนายสนองอินทิม นายกอบต.ทับผึ้งกล่าวว่าโรงเรียนผู้สูงอายุเป็นรูปแบบหนึ่งในการส่งเสริมการเรียนรู้ให้ผู้สูงอายุได้แสดงศักยภาพ เพื่อสืบสานภูมิปัญญาให้อยู่คู่กับชุมชน นอกจากนี้ยังเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้มากขึ้น ทางอบต.ทับผึ้ง โดยศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุตำบลทับผึ้ง ร่วมกับกองทุนหลักประกันสุขภาพอบต.ทับผึ้ง จึงดำเนินโครงการจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้นปีนี้เป็นปีแรกโดยมีนักเรียนผู้สูงอายุจำนวน ห้าสิบ คน ช่วงแรกอาจเป็นการรวมกลุ่มพบปะพูดคุยกันในกลุ่มผู้สูงอายุ แล้วค่อยๆมีรูปแบบที่ชัดเจนขึ้น มีกิจกรรมหลากหลายให้ได้ทำร่วมกัน นอกจากนี้ทางอบต.ทับผึ้งยังได้จัดวิทยากรในสาขาต่างๆ มาให้ความรู้แก่ผู้สูงอายุเหล่านี้ เพื่อนำไปพัฒนาตนเองให้เป็นที่ประจักษ์และยอมรับของสังคมต่อไป ณัฐวดีพ่วงหงษ์รายงาน